วันนี้อาหารของเราก็เสร็จแล้วค่ะ มาแซ่บกับโตโต้เลยนะจ๊ะ น้ำพริกปลาซาบะเนื้อแน่นๆค่ะ ทำแบบแห้งๆหน่อยนึงนะคะ กองเหมือนภูเขาไฟเลยค่ะ มามามาค่ะข้าวเหนียวหนึ่งกองอีกแล้วจ้า มาแซ่บมานัวด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยใน Holland พาเลาะพากินอีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้กู่สุขคนเด้อค่ะ มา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 ถึงเวลากินข้าวแล้วค่ะ ก่อนอื่นก็โชว์ก่อน กองข้าวน้อยค่ะแม่ค่ะหนึ่งข้าวเหนียวค่ะมานี่พี่น้องค่ะหนึ่งแต่ว่าสองกองแต่ละครั้งนะคะหนึ่งหลายค่ะหลายเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ อีกกองหนึ่งก็ได้เต็มพะโลอยู่ค่ะ ได้อะไรกินคะน้ำโตโต้ตำน้ำพริกนะคะน้ำพริกปลาซาบะนะคะเนื้อแน่นๆตำแห้งๆค่ะ ผักมีอะไรบ้างมีบักลินฟ้าน้ำค่ะหมู่บ้านได้บักลินฟ้ามาเมื่อก้อนมาได้ลินฟ้ามาแต่ร้านไทยนะคะมีเหลือหน่อยหนึ่งพอดีครับพี่น้องค่ะบ่ได้ปิ้งได้จี้ดอกค่ะสิกินสดๆเบิ่งมานี่มีแต่ผักสดนะคะแตงกวาแล้วก็ลูกเลดิสนะคะกินกับผักสดสิน้ำพริกเราก็กินได้ทั้งผักสดผักลวกอะเนาะมามามาแซ่บกับโตโต้เลยค่ะทำเป็นกองสวดจู้กู้เลยค่ะเหมือนภูเขาไฟเลยนะคะมาแซ่บด้วยกันค่ะตำแน่นๆเนื้อแข็งๆกับปลาซาบะตัวหนึ่งนะครับพี่น้องค่ะอืมแนวอยากกินแต่โดนแต่ดีเห็นนะค่ะเห็นพี่ๆสาวไทยมีผู้หญิงไทยอ้างกันว่าสั่นในเฟซบุ๊กนะคะกินบักลินฟ้ากันแล้วโตโตอยากหลายค่ะกินกับลาบปลาดุกบ้านเฮาก็สิแซ่บนะคะอืมอืมหวานเป็นลมขมเป็นยากินลงไปค่ะแพงก็อดสาซื้อกินปีหนึ่งก็สิได้กินเทื่อนึงละมั้งอยู่เมืองนอกนะคะบักลินฟ้าตำป่นกันแค่นี้ล่ะครับพี่น้องค่ะเวลาเก็บน่ะมันได้นานดีค่ะโตโต้ตอนที่คั่วพริกคั่วหอมกระเทียมก็เหยาะน้ำมันหน่อยนึงค่ะเวลามาตำพริกตำน้ำพริกตำอย่างนี้มันก็ไม่ไม่บูดง่ายนะคะกินป่นกินแจ่วกินแล้วมีแหงดีค่ะกินป่นกินแจ่วกินแล้วได้ผัวฝรั่งเขาว่า <laughs> ว่าไปนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเพื่อนทั้งเพื่อนเก่าทั้งเพื่อนใหม่ทั้งกำลังใจดีๆนะคะที่มาสับ มาซับตะไคร้มาติดตามมา ดูเวลาโตโต้ไลฟ์สดแต่อาทิตย์นี้โตโต้ก็คงไม่ได้ขึ้นเวทีเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า สามสี่ วันก่อนเป็นไข้ค่ะทั้งไข้หวัดเป็นไข้ มาหลายวันเป็นอาการไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็เลยไม่อยากจะขึ้นนะคะ ก็อาจจะแวะไปบ้านเพื่อนโชว์ตรงนู้นตรงนี้อาจจะไปขึ้นเวทีกับเพื่อนบ้างอะไรปะปายนะคะ ตัวเองก็ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้เข้าที่เข้าทางดีๆก่อนนะคะถึงจะขึ้นเวทีของตัวเอง ก็คงคิดว่าเป็นอาทิตย์หน้านะคะทุกคนขาจะได้กลับมาขึ้นเวทีเหมือนเดิมเนาะค่ะขอบคุณทุกการเป็นห่วงเป็นใยกันนะคะทั้งกำลังใจดีๆทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบคุณมากๆค่ะ นะคะ เป็นไข่กับอีสานบ้านเฮาก็สิว่าไข่พิตีไข่ตอแหลล่ะพี่น้องคะไข่ก็สิมักขึ้นแต่ยามมื้อแลงค่ะ ก็บ่แม่นไข่แห้งไข่หนักนะคะ ตัวร้อนกับอุณหภูมิก็สามสิบเจ็ดกว่าๆเองค่ะ ตัวร้อนปกติปวดหัวทางนี้ทางนั้นหน่อยนึงนะคะ ตอนนี้เป็นไข้ก็ ไม่ค่อยเป็นแล้วค่ะตอนเย็นมาแต่เสียงก็ คือหวัดลงคอล่ะพี่น้องคะ ถ้าโตโต้มียาแบบฟ้าทลายโจรหรือทิฟฟี่หรือดีคอเจนโตโต้ก็คงจะได้กินแล้วค่ะแต่นี่ก็กินแต่ยาพาราไปแล้วก็ดื่มน้ำขิง เวลาเช้าเวลากลางวันดื่มน้ำขิงไปน้ำมะนาวร้อนๆไปอะไรไปค่ะผสมผสานไป อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะจากหิมะจากหนาวๆจากติดลบมามาขึ้นแป๊บเดียว สามสี่ วันนี้ค่ะถึงสิบหก สิบเจ็ด องศาโตโต้ก็ไปทั้งไปเดินตากแดดกับแฟนทั้งนั่งตากแดดมันก็เลยร่างกายก็เลยเปลี่ยนนะคะ เดือนหน้าไปทางฮอลแลนด์ก็เริ่มทยอยเปิดร้านค้าเปิดแต่ร้านตัดผมแล้วนะคะโตโต้ก็จะได้ตัดผมแล้วค่ะดีใจมากค่ะ จะสามเดือนแล้วนะครับผมดูสิ ว่าเป็นหวาดเป็นส่งอะไรบางทีก็งุดหงิดกับพี่น้องค่ะ รอมานานแล้วโทรไปนัดแล้วค่ะ อาทิตย์หน้าแล้วเขาจะได้ตัด ให้โทรไปนัดล่วงหน้าไว้ก่อนค่ะ กินแนวเผ็ดๆมาไล่ไข่เหมือนกันนะมันคือไข่ดีแทนเป็นอีหยังวันเถาะบ่ได้กินลาบเป็ดลาบปลาก็กินละป่นนี่ก็เข้ากันดีดอกค่ะกับบักลิ้นฟ้านะคะธรรมดาละค่ะสังขารคนเราเมื่อเราใช้มันมากเราก็ต้องซ่อมแซมเป็นธรรมดานะครับเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะแฟนโตโต้ก็เป็นห่วงหลายค่ะเกี่ยววัดไข้ให้อยู่ตลอดนะคะฉันกลัวเธอเป็นอะไรมากกลัวเธอตายว่าสันว่าฉันบ่ตายดอกแม่นฉันตายเธอก็ดีใจโลดถ้าเราแฟนใหม่น่ะว่าสันดอกบอกพ่อใหญ่นะคะเธอเอาแฟนใหม่ไปเลยชีวิตคนเรามันก็ต้องเดินหน้าต่อไปใครอยู่ก็สู้กันต่อไปว่าสันดอกชีวิตคนเฮามันแน่นอนที่ไหนล่ะครับพี่น้องปองปายคะตื่นเช้ากันมาเห็นหน้าจังว่ายั่งเนาะค่ะสองวันก่อนที่บ้านโตโต้ก็เหมือนกันค่ะ คนรู้จักกันนี่แหละ บ้านก็ไม่ได้ไกลกันมากในหมู่บ้านโตโต้นะคะ นางขับรถไป ลูกชายอายุหกขวบก็ไปด้วยแล้วก็แม่ไปส่งแม่ที่โรงพยาบาลที่อำเภอที่โตโต้อยู่นะคะ ที่อำเภอไปติด ไปส่งแม่เสร็จก็มาติดไฟแดงอยู่สี่แยกไฟแดงตรงหน้าอำเภอนะคะ รถไอ้คล้ายๆรถสิบล้อที่เขาขนไอ้รถไถนะคะ รถไถใหญ่นะนะ ก็มาชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์นางนะคะ ตรงไฟแดงนั้นเลยค่ะ ติดไฟแดงอยู่นะคะ แต่รถสิบล้อเขาบอกว่าเขาเบรกไม่ดีนะคะ ก็ชนปุ๊บร่างนางก็กระเด็นไปนางก็ตายคาที่ค่ะลูกชายก็โดนรถเหยียบอีกก็เลยตายกันทั้งแม่ทั้งลูกนะคะโชคดีว่าไปส่งแม่ที่โรงพยาบาลเสร็จก่อนมาก็มาตายซะเขาก็ยิ่งมีลูกคนเดียวด้วยบ้านนั้นเขาก็โอ้ยความเสียใจความช็อกกันทั้งหมู่บ้านของโตโต้เลยไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเกิดแล้วมันก็เอาคืนไม่ได้เนาะคะอุบัติเหตุเนาะใครก็ไม่อยากให้เกิดก็รู้อยู่ทีนี้เมื่อวานเขาก็สวดเป็นคืนสุดท้ายแล้วค่ะทั้งแม่ทั้งลูกโลงก็ตั้งคู่กันโตโต้ก็มีแต่บอกให้พ่อกับแม่ไปร่วมงานนะคะหดหูใจเนาะนั่นแหละชีวิตคนเรามันแน่นอนที่ไหนล่ะคะความประมาททุกสิ่งทุกอย่างเราต้องระวังตัวเองนะคะเอาตัวรอดเป็นยอดดีสุขภาพแข็งแรงเป็นสิ่งที่สำคัญแฟนโตโต้ก็บอกโตโต้อยู่นะคะถ้าอาการไม่ดีขึ้นอีก สองสามวันก็แกก็จะไปตรวจโควิดแล้วค่ะอืมเป็นก็เป็นสมมติว่าเป็นก็อยู่บ้านไปรักษาดูแลตัวเองไปเป็นไข้ก็กินยาพาราไปแค่นั้นนะคะเมืองนอกถ้าไม่ได้ถึงขั้นเข้าห้อง ไอ ซี ยู นะคะไม่ใช่ว่าเป็นโควิดแล้วต้องไปนอนที่โรงพยาบาลกันทุกคนนะคะเพราะทางเมืองนอกเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนค่ะมันดูแลกันไม่ไหวทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้อาการกลับมาดีวันดีคืนนะโตโต้ก็จะได้ขึ้นเวทีอาทิตย์หน้านะคะทุกคนค่ะคิดถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านเหมือนกันค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้เด้อค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกการติดตามนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ